สวัสดีครับ ในคลิปนี้บริษัท Jiranatee Associates จำกัดขอเสนอ การใช้งานเมนูการตั้งค่า TE-PRO-CAL สำหรับการเข้าสู่การตั้งค่าของเครื่อง TE-PRO-CAL เพียงกดปุ่ม Enter ตรงกลาง จะเข้าสู่เมนูต่างๆ ที่เมนู System Setting เมนูแรกจะเป็นการตั้งค่าความสว่างของหน้าจอ เมนูถัดมาจะเป็นการตั้งค่า Off Delay คือการปิดเครื่องอัตโนมัติ ที่เมนู Average จะเป็นการตั้งค่าการเฉลี่ยและแสดงผลบนหน้าจอ ที่เมนู Zero Flow จะเป็นการปรับค่าศูนย์เพื่อให้การแสดงผลบนหน้าจอเป็นค่าศูนย์ Date Time เป็นการตั้งค่าวันที่และเวลาที่แสดงผลบนตัวเครื่อง เมนู Logging เป็นการตั้งค่าการบันทึกผลและการเชื่อมต่อต่างๆ ซึ่งยังอยู่ในขั้นตอนการ Develop จากผู้ผลิต และจะสามารถอัปเดตเฟิร์มแวร์เพื่อให้ใช้งานได้ในอนาคต เมื่อใช้งานเสร็จสิ้นสามารถปิดเครื่องโดยการกดปุ่ม Power ค้างไว้เป็นเวลา 3 วินาที หากสนใจสินค้าของเราสามารถติดต่อเราได้ตามรายละเอียดดังนี้เลยครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ